จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมเด่นเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะเด่นหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมเด่นหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งนะคะบวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นเลขศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกสามนะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมาหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขเด่นเลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกหกสองแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกสามคงที่นะคะได้สามสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสามเก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนในงวดนี้ออกสามเก้าห้านะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นนะคะเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกอีกสามนะคะได้หกสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสามศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า สิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสามคงที่นะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนหกศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกหกศูนย์สามนะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกอีกหนึ่งนะคะได้ห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามคงที่นะคะได้แปดสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าสามแปด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขแปดผลรางวัลผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะห้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะเลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้เลขเด่นการคำนวณของเรานะคะก็เข้าอีกเลขหนึ่งนะคะเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะแต่เราคัดเฉพาะ เด่นเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเลขเด่นเลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม จ้ะ สามตัวบนในงวดนี้นะคะออกห้าสามแปดนะคะคืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะเด่นเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สามนะคะท่านผู้ชมสามบวกอีกศูนย์สองครั้งก็ได้สามนะคะท่านผู้ชม ได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามคงที่นะคะได้หกสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามและเลขหกนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขเด่นเลขสามและเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ